สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมดูดวงความรักคนโสดให้กับชาวลัคนาราศีมีนในเดือนเมษายน พ.ศ. 2568 นะคะ คลิปนี้สามารถดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเป็นค่าครูให้แม่หมอสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือกดปุ่มคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะ Justice โอ้ The Sun ดีมากๆเลย คุณมีเสน่ห์นะ 3 เหรียญ 1 ไม้เท้า 10 ดาบ ราชาถือเหรียญ รวยนะ บางคนมีเงินมีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะ Hermit ใจดีใจบุญด้วยบางคนน่ะ เด็กถือดาบ 8 ไม้เท้า 10 ไม้เท้า พลังงานของชาวลัคนาราศีมีน คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะ The Sun ขึ้นมาคือสว่างโล่เลยชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเดินไปที่ไหนมีแต่คนมองคุณนะคะ คุณมีเสน่ห์มีออร่านะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ รักความยุติธรรม รักความถูกต้องนะคะ เป็นคนที่มีเหตุและผล เป็นคนที่คิดก่อนพูดเสมอคุณนะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีวาจามีเสน่ห์ พูดจาอะไรออกไปมีแต่คนรักคนชอบคุณนะคะ ถ้าคุณไปติดต่อในเรื่องของการงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ จะมีความสำเร็จนะคะ และบางคนคุณมีเงินนะคะ ราชาถือเหรียญ มีเงินมีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะ หรือ บางคนถ้าคุณยังไม่มีเงินยังไม่รวยตอนนี้นะ ในอนาคตคุณจะรวยนะคะ ราชาถือเหรียญขึ้นมาแล้ว คุณจะรวย หรือถ้าคุณไม่ถึงขั้นรวย คุณอาจจะมีเงินใช้จ่ายแบบไม่ขาดมือ คุณจะสุขสบายมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใจบุญด้วยนะ บางคนนะ The Hermit นะคะ ใจบุญใจดีชอบทำบุญชอบ สร้างบุญสร้างบารมี บางคนชอบไหว้พระสวดมนต์ด้วยนะคะ บางคนชีวิตของคุณในตอนนี้คุณได้รับผิดชอบ ภาระหน้าที่อย่างหนักเหมือนกันนะ10ไม้เท้านะคะ อาจจะรับผิดชอบภาระหน้าที่ในเรื่องของครอบครัวก็ได้นะ พ่อแม่คุณ นะคะ หรือลูกของคุณก็ได้ บางคนคุณอาจจะมีลูกติดลูกน้อยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่คุณสามารถฟันฝ่าไปได้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งเดอะซันขึ้นมานะคะ สามารถฟันฝ่าไปได้อย่างสบายๆนะคะ บางคนถ้าตอนนี้คุณออกงาน นะคะ ไม่มีงานทำ คุณจะได้งานทำนะคะหนึ่งไม้เท้าขึ้นมาแล้ว อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาหยิบยื่นโอกาสดีๆในเรื่องของการงานให้กับคุณ ให้คุณได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ งานตรงนี้คุณทำแล้วคุณจะมีความสุข นะคะ เดอะซันขึ้นมาชีวิตของคุณจะดีขึ้นงานตรงนี้นะ บางคนที่ผ่านมาคุณอาจจะพบเจอสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักนะคะ10ดาบขึ้นมา ความรักพัง ความรักมันไปต่อกันไม่ได้ ความรักที่มัน10ดาบนี่คือไปต่อไม่ได้นะ บางคนถ้ามีครอบครัวแล้วก็ต้องมีอันเลิกลาหย่าร้างนะคะ ความรักที่มีแต่ความทุกข์ ความเศร้า ความเสียใจ นะคะ เสียใจอย่างหนักนะ ที่ผ่านมาบางคนนะ บางคนเจอหนักเจอหน่วงเจอชุดใหญ่ไฟกระพริบ จนต้องพึ่งธรรมะเอาธรรมะเยียวยาจิตใจตัวเอง นะคะ หลังจากสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักมันได้จบสิ้นลงแล้วนะคะ คุณมาเยียวยาหัวใจตัวเอง ตอนนี้คุณสบายแล้วนะ ชีวิตของคุณมีความราบรื่น ชีวิตของคุณเป็นเดอะซันแล้ว มีเสน่ห์ มีออร่า ดูดี ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวย ถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อนะคุณนะ มีเงินใช้ มีเงินจ่าย ไม่ขาดมือ สบายอกสบายใจนะคะ ในตอนนี้นะ นี่คือพลังงานของคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของคุณกันนะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของคุณกันนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคุณจะได้พบเจอความรัก แบบไหนเนาะนะคะ ขอดูดวงความรักคนโสดให้กับชาวลัคนาราศีมีนหน่อยค่ะ เด็กถือถ้วย โอ้ คนคนนี้เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณ พลังงานเขาอาจจะเป็นเด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ หรือ คุณก็ได้ที่อาจจะเป็นเด็กกว่าเขานะคะไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่อายุน้อย แต่เขาเป็นคนที่ใจดีนะ เด็กถือถ้วยคือคนใจดี คนที่แบบ เขาดีมาตั้งแต่เกิดคนคนนี้นะ เขาเกิดมาเขาก็เป็นคนที่ดีมาตลอด เขาเป็นคนที่มีบุญ เป็นคนที่ชอบทำบุญชอบสร้างบุญสร้างบารมีแต่เด็กแต่เล็กแต่น้อยนะคะคนคนนี้นะ ดูนกตัวนี้เห็นไหมพลังงานของคนคนนี้เขาเป็นพลังงานของความบริสุทธิ์ใจนะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณมามอบความรักที่มีความบริสุทธิ์ใจให้กับคุณ นะคะ โอ้เด็กถือถ้วยอัศวินถือถ้วยนะคะ ดีมากๆเลยคนคนนี้เขาจะเข้ามา มอบความรักที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับคุณ ดูพลังงานของเขาเด็กถือถ้วยแล้วก็อัศวินถือถ้วยนะคะ ถ้าคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะจะมีการพัฒนาก้าวหน้าไปเป็นละ step ทีละ step นะคะ จากเด็กถือถ้วยเป็นอัศวินถือถ้วยความรักของคุณจะเป็นความรักที่สวยงามความรักที่แบบสบายใจนะคะ คุณจะรู้เลยนะคะว่า เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณเขาจะเอาพลังงานของความสบายอกสบายใจให้กับคุณเท่านั้นนะคะพลังงานบวกๆเท่านั้นที่เขาจะมอบให้กับคุณนะคะเห็นไหมเด็กถือถ้วยอัศวินถือถ้วยคุณกับเขาอายุต่างกันนะคะ รักต่างวัยนะ คุณจะได้พบเจอรักต่างวัยอู้ หนึ่งเหรียญนะคะดีมากๆเลยคนคนนี้นะ เป็นคนใจดีแล้วก็เป็นคนที่มีเงิน เขาจะเข้ามาเปย์คุณ มาดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดีคนคนนี้นะ ดูเขาถือเหรียญมา ถือเหรียญมายื่นให้กับคุณ มามอบสิ่งที่ดีๆโอกาสที่ดีๆให้กับคุณ นะคะ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะมีความสุขมากๆเลยนะบอกได้เลยว่ามีความสุข นะคะเพราะว่าเขาถือเหรียญเหรียญใหญ่มาแล้วก็พลังงานของเขาเห็นไหมเด็กถือถ้วยอัศวินถือถ้วยความใจดี นะคะไม่มีพิษไม่ภัยกับใครเลยคนคนนี้นะ เมื่อคนคนนี้เขาเห็นคุณแล้วเขาว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เลอค่าล้ำค่ามีผลต่อจิตใจ เขามากที่สุดเนี่ยเมื่อเขาเห็นคุณแล้วเขาถือคุณไว้ทันทีเขารักคุณ เขารักคุณแบบ ดอกสีแดงเขารักคุณแบบคลั่งรักคนคนนี้นะ รักสุดๆรักเหลือเกินเมื่อเขาเห็นคุณนะ รักคุณมากคนคนนี้ โอ้ จะให้แม่หมอฮู้ได้อย่างไรคะเพื่อนๆเพราะว่าไพ่ขึ้นมามันดีมากๆเลยนะคะชาวลัคนาราศีมีนนะคะ10ถ้วยคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณเขาคิดกับคุณไปไกลถึงการที่จะ มาเป็นทองแผ่นเดียวกับคุณ มาแต่งงานกับคุณลงหลักปักฐานอยู่กับคุณอย่างมีความสุขอย่างมีความมั่นคง เขาคิดอยากจะมีลูกน้อยกับคุณด้วยนะคะเห็นไหมลูกน้อยนะคะ บางคนถ้าคุณกับเขาอายุเยอะกันแล้วไม่มีลูกอาจจะเลี้ยงหลานนะคะ ในคนคนนี้เขาอยากจะมาลงหลักปักฐานกับคุณอยู่กับคุณอย่างมีความสุขอยู่กับคุณอย่างมีความมั่นคงนะคะ โอ้ เพื่อนๆเอ๋ย ดูไพ่ขึ้นมาดีมากๆเลย บอกได้เลยว่าดีสุดๆ The Empress ขึ้นมานะคะ คนคนนี้เมื่อเขาเห็นคุณแล้วนะ เขาให้ค่าให้เกียรติคุณสุดๆนะคะ เขาเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะไม่ทำร้ายหัวใจคุณเลย คนคนนี้นะ เขาจะเข้ามาแบบ ยกย่องคุณน่ะ เหมือนใครก็ตามจะมาว่าให้คุณหรือ มาใส่ร้ายคุณไม่ได้ คนคนนี้นะ ไม่ได้เด็ดขาด เพราะว่าเขาเห็นคุณค่าในตัวของคุณ เขามองเห็น นิสัยใจคอของคุณตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกนะคะ มองเข้าไปลึกๆว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ใจดี ไม่มีพิษมีภัยกับใครเหมือนเขาเลย แล้วก็ มีแต่พลังงานเป็นกัลยาณมิตรให้กับทุกคน ไม่มีพิษมีภัยกับใคร เหมือนเดียวกันเลยคุณกับเขานะ เขาจึงมั่นใจในตัวของเขาว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดีที่สุด คุณคือหนึ่งเดียวที่เขาได้เคยพบเจอมา เขาเคยพบเจอคนมา ก็มากหน้าหลายตา แต่เขาไม่เคยพบเคยเจอผู้หญิงหรือผู้ชายแบบนี้มาก่อน นะคะ เขาเห็นคุณแล้วเขารักคุณนะคะ คุณงามตั้งแต่ภายในสู่ภายนอก คุณเป็นผู้หญิงที่สวย ผู้ชายที่หล่อ มีภาวะเป็นผู้นำ ดูดีโดดเด่น อยู่ในตัวของคุณหมดเลย จึงทำให้คนคนนี้เขามองเห็นคุณค่าในตัวของคุณตั้งแต่ที่แรกพบนะคะ เมื่อเขาเห็นคุณแล้วเขาคิดกับคุณไปไกล นะคะ ถึงการสร้างอนาคตร่วมกับคุณ โอ้ คนคนนี้ เขาเคยจบกับความรักมา เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายนะคะ หรือถ้าเขาไม่เคยแต่งงาน เขาอาจจะเคยผ่านในเรื่องของความรักมานะคะ คุณจะได้พบได้เจอคนคนนี้แบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ เหมือนสายฟ้าฟาดลงมาเห็นไหม คุณอาจจะแบบไม่ได้คิดนะคะ ว่าคุณจะได้พบได้เจอเขา แต่คุณจะได้พบได้เจอเขาแบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ คุณอาจจะเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่ง แล้วก็ไปพบไปเจอเขาแบบ กระทันหันนะคะ หรือบางคน คนที่จะเข้ามารักคุณ อาจจะเป็นพลังงานเก่าของคุณก็ได้นะ ที่คุณกับเขาจบกันไปแล้วนะคะ ที่คุณกับเขามีปัญหาประเด็นกันจบกันไปแล้ว พังกันไปแล้ว จบกันแบบกระทันหันนะคะ แต่บางคนเคยอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วนะคะ แต่งงานอยู่กันเป็นครอบครัวแล้ว แต่ต้องมีอันเลิกราหย่าร้างกันไป นะคะ คนคนนี้คนเก่าๆของคุณอยากจะกลับมาขอโอกาสคุณ ถ้าเป็นพลังงานเก่านะ อยากจะกลับมาขอโอกาสคุณ อยากจะกลับมาอยู่กับคุณเป็นครอบครัวเหมือนเดิม เพราะว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่อยู่ในใจของเขาเพียงหนึ่งเดียวนะคะ 7เหรียญ คนคนนี้ก็จะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดีนะคะ Justice คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีเหตุและผลนะ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณเขาจะเข้ามาพูดมาคุยกับคุณด้วยเหตุและผลนะคะ เขาจะเข้ามามอบความยุติธรรมให้กับคุณ มอบความรักที่มีความเท่าเทียม ความรักที่มีความมั่นคงซื่อตรงให้กับคุณแต่เพียงผู้เดียวนะคะ สองเหรียญ เมื่อคนคนนี้กับคุณรู้จักกันแล้ว คนคนนี้เขาอยากจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ อยากจะมาอยู่เคียงข้างคุณ อยากจะมาหยอกล้อล้อเล่นคุณ อยากจะมามอบความรักที่ไร้เงื่อนไขกับคุณ นะคะ คนคนนี้กับคุณเมื่อได้อยู่ด้วยกันนะ คุณกับเขาจะมีนิสัยเหมือนเด็กเหมือนกันเลยนะคะ หยอกล้อล้อเล่นกัน สนุกสนานกัน คุณจะมีความสุขมากๆเลยเห็นไหม10ถ้วยก็ตรงกันเลยนะคะ คุณจะมีความสุขมากๆเลย เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณนะ เขาจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุข ทั้งกายและใจนะคะ The Sun คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันนะ The Sun ขึ้นมานะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ดูดี โดดเด่น เขาอาจจะเป็นคนของสังคมก็ได้คนคนนี้นะ หรืออาจจะมีหน้าที่การงานดีนะคะ เป็นคนรวย Justice หน้าที่การงานดี บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับข้าราชการก็ได้นะคะ หรือบางคนคนของคุณคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทาง หรือทำงานเกี่ยวข้องกับการเงินก็ได้นะ หรือทำงานเกี่ยวข้องกับ ของปลักหักพัง ช่างซ่อมรถ ช่างซ่อมแอร์ ซ่อมทุกชนิดนะคะ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะมาหยุดอยู่ที่คุณนะคะ เห็นไหมเขานั่งเขาไม่ไปไหนเลย จะหยุดอยู่ที่คุณ เขาคิดว่าเขาได้พบได้เจอแล้ว ความรักที่ดี ความรักที่สวยงาม เขาได้พบได้เจอแล้ว คนที่จะเข้ามาเป็น แฟนเขา ที่จะเข้ามาเป็นภรรยาเป็นสามีของเขา ความรักที่สวยงามของเขา เขาได้พบได้เจอแล้ว ก็คือคุณ เขาหยุดนะคะ ไม่ไหวติง หยุดอยู่ที่เดิม หยุดอยู่ที่คุณนะคะ คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันนะ คู่แท้รักแท้ของกันและกัน ได้มาพบมาเจอกันนะคะ เห็นไหม เด็กถือถ้วย อัศวินถือถ้วยนะคะ ได้มาพบมาเจอกัน และเขามองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีเสน่ห์นะคะ ลึกลับน่าค้นหา เขาไม่เคยพบเคยเจอผู้หญิงหรือผู้ชายแบบนี้มาก่อน นะคะ เมื่อเขาเห็นคุณแล้วเขาหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวของคุณ หลงไหลรูปร่างเรือนร่างหน้าตาของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนก็ตาม คนคนนี้เมื่อเขาเห็นคุณแล้วเขารักคุณหลงเสน่ห์ในตัวของคุณนะคะ 5 เหรียญนี่เขาเคยผ่านความเสียใจในเรื่องของความรักมาก่อน นะคะ ในความคิดของเขาเขาคิดว่าเขาไม่อยากจะพบไม่อยากจะเจอความรักเหมือนที่ผ่านมา เขาทุกข์เหลือเกิน The Tower ทุกข์เหลือเกิน เหน็บหนาวหัวใจมีความรักก็เหมือนไม่มีอะไรประมาณนี้นะที่เขาพบเจอมานะคะ มีความรักก็เหมือนไม่มีอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะเขาอยากจะพบอยากจะเจอความรักที่มาอยู่เคียงข้างกันและกัน อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอย่างมีความสุขอย่างมีความมั่นคงนะคะและเขาก็จะได้พบได้เจอแล้วก็คือคุณความรักที่ดีของเขานะคะ และคนคนนี้เขาคิดว่าถ้าเขาได้แต่งงานกับคุณเขาจะไม่ยอมปล่อยให้ คุณต้อง แห้งแล้งอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายเหมือนที่เขาเคยพบเจอมาเด็ดขาด เขาจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณเห็นไหม ตรงกันเลยนะคะ7เหรียญแล้วก็5เหรียญนะคะเขาจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดีเขาจะไม่ปล่อยให้คุณต้องอยู่โดดเดี่ยวอย่างแน่นอนนะคะ คนคนนี้เขากำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ บางคนตอนนี้คุณกับเขาอาจจะยังไม่ได้พบได้เจอกันนะแต่คนคนนี้เขากำลังจะเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณ อาจจะช้าหน่อยนะคะเพื่อนๆเพราะเดอะซันขึ้นมานะบางคนที่ยังไม่ได้พบนะอาจจะช้าหน่อย เมื่อถึงเวลาคุณจะได้พบได้เจอกันนะคะ เด็กถือไม้เท้านะมีแต่พลังงานเด็กขึ้นมานะ เด็กถือไม้เท้าคนคนนี้ เขารอคอยคนรักของเขาอยู่ รอคอยคนที่จะเข้ามาเป็นเนื้อคู่ของเขาเป็นคู่แท้รักแท้ของเขา เขายืนชะเง้อชะแง้ส่องมองดูเมื่อไหร่เนาะคนรักของเขาจะเข้ามาในชีวิตของเขาสักทีเนี่ยเขาถือดอกกุหลาบไว้พร้อมที่จะมอบให้คนรักที่ดีของเขาก็คือคุณนะคะ เขาจะได้พบได้เจอแล้วความรักที่ดีก็คือคุณ นะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนขยันนะทำงานเก่ง นะคะ โอ้ดูไพ่ขึ้นมานะเพื่อนๆดีมากๆเลย ชาวลัคนาราศีมีน The Sun The Empress ก็ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา คุณกับเขาเป็นคนรักคนสุดท้ายของกันและกันนะคะ การที่คนรักคนสุดท้ายของกันและกันนี้การที่จะได้มาครองคู่อยู่ด้วยกัน คุณกับเขาจะต้องเจอบททดสอบมาอย่างหนักแล้วนะคะ บางคนคุณก็เจอมาแล้วนะบททดสอบในเรื่องของความรักมาอย่างหนักคนคนนี้เขาก็เจอมาแล้วนี่ The Tower นะคะ พอเขาเจอบททดสอบมาอย่างหนักแล้ว บททดสอบที่เขาได้เคยพบเจอความทุกข์ทั้งหมดในเรื่องของความรักนั้นกระเทาะจิตใจของเขา ทำให้เขาเป็นคนที่ตื่นรู้ เป็นคนที่แบบ พร้อมที่จะมีพลังงานของความรักที่บริสุทธิ์ใจ ความรักที่ พร้อมที่จะเข้ามามอบความรักที่รักเดียวใจเดียวให้กับคู่ของเขานะคะ ก็คือคุณคนคนนี้นะ เขาตื่นรู้แล้วนะคะ เขาจะเข้ามาเป็นคนรักคนสุดท้ายของคุณ ที่จะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป อยู่เคียงข้างคุณจนถึงแก่ถึงเฒ่านะคะ เห็นไหม ดีมากๆเลยนะ The Sun แล้วก็ไพ่ Hierophant ขึ้นมานะคะ หนึ่งดาบนี้เขาจะมาหยุดอยู่ที่คุณนะ คนคนนี้เขาเป็นคนตื่นรู้เรียบร้อยแล้ว เขาจะมาหยุดอยู่ที่คุณ ดูดาบที่เขาปักเห็นไหม คนคนนี้ที่ผ่านมา เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ เจอบททดสอบมาอย่างหนัก นะคะ เขาจึงมานั่งสมาธิเห็นไหม ทำให้ตัวเอง ทำให้ตัวของเขาอ่ะ มีพลังงานของการตื่นรู้ อุปสรรคและปัญหาต่างๆ บททดสอบต่างๆ ทำให้เขาตื่นรู้นะคะ ดูดาบที่เขาปักไว้ เห็นไหม เขาเจออุปสรรคและปัญหามา เขาปักดาบเอาไว้ ดาบของเขาก็มีเครือเถาวัลย์หวันขึ้นนะคะ เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะมาหยุดอยู่ที่คุณ เขาจะไม่ไปไหนแล้ว จะมาสร้างครอบครัวอยู่กับคุณ ยังมีความสุข ยังมีความมั่นคง นะคะ ทำงานเก่งมากๆเลยคนคนนี้นะ เด็กถือไม้เท้าแล้วก็ราชาถือไม้เท้าขึ้นมา เขามีภาวะเป็นผู้นำ เนี่ยคนคนนี้เขาจะเข้ามามอบความรักที่มีความซื่อตรงมั่นคงให้กับคุณ เหมือนสุนัขตัวนี้ที่นั่งเฝ้าเขาอยู่ เขาจะไม่ปล่อยให้คุณอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายอย่างแน่นอนนะคะ เขาจะมาอยู่เคียงข้างคุณ คุณอยู่ที่ไหนเขาก็จะอยู่ที่นั่นนะคะ โอ้ Wheel of Fortune คุณกับเขาเป็นคนรัก เก่าในอดีตชาติของกันและกัน และก็เป็นคนรักคนสุดท้ายของกันและกันด้วยนะคะ ถ้าคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ ถ้าคุณกับเขาได้แต่งงานกัน ในอนาคตคุณกับเขาจะมีมรดกทรัพย์สินเงินทองไปด้วยกันนะคะ จะมีเกียรติยศชื่อเสียง มีคนนับหน้าถือตา นะคะ เพราะว่า Wheel of Fortune The Sun แล้วก็หนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะ เพราะว่าคุณกับเขาเป็นคนที่ มีความยุติธรรม รักความยุติธรรม รักความถูกต้อง เป็นคนใจดี นะคะ ในอนาคตคุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่มีหน้ามีตาทางสังคม มีคนนับถือคุณ คุณกับเขาจะมีความสุขมากๆเลย เพราะว่าดวงของคุณจะส่งเสริมกันและกัน พากันเจริญรุ่งเรืองนะคะ ชีวิตมีแต่แสงสว่าง อุปสรรคและปัญหาไม่สามารถเข้ามาในชีวิตของคุณกับเขาได้นะคะ สว่างโล่เลย The Sun นะคะ โอ้9เหรียญ มาหมดเลย คุณจะมีความสุขมากๆเลยในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ คนคนนี้พลังงานของเขาคือ เขาเป็น9เหรียญนะคะ เขามีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการทอง ปัจจัยสี่ของเขาอะแวดตัวของเขาเขาพร้อมหมดแล้ว เขามีความสุขกายสบายใจดีนะ เขาจึงเป็นคนที่รักคนยาก คนคนนี้นะ ราชาถือไม้เท้านี่รักคนยากหลังจากที่เขาจบกับความรักมา ทำให้เขามาโฟกัสในเรื่องของการงาน แล้วก็รักคนยาก ไม่ได้เปิดใจกับใครง่ายๆ จนกระทั่งเขาได้มาเจอคุณ The Empress นะคะ คุณนี่แหละคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่จะเข้ามาเป็นแฟนเขา ที่จะมาอยู่เคียงข้างเขา นะคะ คุณนี่แหละคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่จะเข้ามาเติมเต็มให้ชีวิตของเขา เป็นอีกหนึ่งเหรียญจาก9เหรียญเป็น10เหรียญ ให้ชีวิตของเขามีความสุข คุณก็เช่นกันนะ บางคนคุณก็เป็น9เหรียญนะคะ9เหรียญคุณก็มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแหละ นะคะ คุณสุขกายสบายใจอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกอยู่กับ พ่อแม่ของคุณ คุณก็สบายอกสบายใจ คุณมีเงินใช้เงินจ่ายแบบไม่ขาดมือ แต่คุณก็ยังมีความเหงา นะคะ คุณเป็นคนโสดที่แบบสตรองนะคะ สบายอกสบายใจ ถ้าได้ความรักที่ไม่ดีก็ไม่เอาอะไรประมาณนี้ ความคิดของคุณนะ แต่คุณก็ยังมีความเหงาอยู่ในใจของคุณลึกๆ คุณก็อยากจะได้ความรักที่ดีที่จะเข้ามาเติมเต็มให้กับคุณ เป็นอีกหนึ่งเหรียญ ที่จะเข้ามาเต็มให้กับคุณจาก9เหรียญเป็น10เหรียญเนี่ยคุณจะมีความสุขมากๆเลย คุณก็รอคอยอยู่ความรักที่ดี คุณก็จะได้พบได้เจอแล้ว ก็คือเขานะคะ ก็คือเขา เขาก็เช่นกัน เขาก็จะได้พบได้เจอแล้ว ก็คือคุณนะคะ การพบเจอกันในครั้งนี้คุณกับเขาจะมีความสุขมากๆเลย บอกได้เลยว่ามีความสุขนะคะ คุณจะมีเงิน เขาจะเข้ามาเปย์มาดูแลคุณอย่างดีนะคะ Chariot บางคนความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คนของคนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมนะคะ หรือเป็นคนไทยเราก็ได้นะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ บางคนก็จะพบเจอคนทางไกล เมื่อหมอดูพลังงานรวมนะคะ บางคนก็พบเจอคนหมู่บ้านเดียวกัน หมู่บ้านใกล้เคียงกัน บางคนก็จะพบเจอคนทางไกล นะคะ หมู่บ้านไกลกันไป คนละหมู่บ้าน คนละอำเภอ ตำบล จังหวัด อะไรประมาณนี้นะคะ ในอนาคตนะ The Chariot ในอนาคตถ้าคุณกับเขาได้มาแต่งงานกัน ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน คนคนนี้เขาจะพาคุณท่องเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวกัน ไปฮันนีมูนกัน ไปเที่ยวต่างประเทศกันเขาจะพาคุณไปเที่ยวนะคะ เขาจะไม่ปล่อยให้คุณต้องแห้งแล้งอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายอย่างเด็ดขาดนะคะ เขาจะเข้ามามอบความรักที่มีความสวยงามให้กับคุณ เขาจะเข้ามารักคุณ จะเข้ามาอยู่เคียงข้างคุณ จะมาเป็นคนรักคนสุดท้ายของคุณ อยู่กับคุณจนถึงแก่ถึงเฒ่านะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้บางคนคุณได้พบได้เจอแล้วนะ ตอนนี้คุณกำลังจะศึกษาดูใจกันอยู่นะคะ บางคนคุณกับเขาอาจจะพูดคุยกันถึงเรื่องการแต่งงาน การสร้างอนาคตไปด้วยกันแล้วก็เป็นได้นะคะ ถ้าคนคนนี้เป็นคู่ของคุณ ในอนาคตคุณกับเขาจะได้แต่งงานกัน คุณกับเขาจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จะมีเกียรติยศชื่อเสียง มีคนนับหน้าถือตา เป็นคนของสังคม นะคะ และคุณกับเขาจะมีความสุขมากๆเลย จะเป็นคนรักคนสุดท้ายของกันและกันนะคะ หรือบางคนที่ยังไม่ได้พบยังไม่ได้เจอ ตอนนี้ฉันยังไม่มีเลย ไม่มีใครเข้ามาสักคนนะคะ เป็นโสดมาตั้งนมตั้งนานแล้ว อะไรประมาณนี้นะ คุณจะได้พบนะคะ Wheel of Fortune The Sun ขึ้นมาแล้ว คุณจะได้พบเมื่อถึงเวลา เวลาที่ใช่ เวลาที่เหมาะสม เวลาที่คู่ควร ตอนนี้ไม่ว่าคุณกับเขาจะอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตาม ถ้าคุณเป็นคู่กันสักวันหนึ่งเมื่อถึงเวลาที่ใช่ เวลาที่เหมาะสม เวลาที่คู่ควร คุณกับเขาจะได้มาพบมาเจอกัน ได้มารักกัน เป็นคนรักคนสุดท้ายของกันและกัน และจะอยู่เคียงข้างกันไปจนถึงแก่ถึงเฒ่านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ สวัสดีค่ะ